พอกับเอ็มซีพุกครับผม ส่งคำครับผมหลังเลิกงานเนาะ จักแต้มหนึ่งวัน นกป่ามาแล้วครับ จัดลูก เอ็ม สิบหกเฮา เข้าร่วมแล้วครับ สู้บ่สู้ เอ้าหักออกซ้ำโอ้ยนี่แหละครับนกรูเพนียด นะครับอาจารย์ นกรูเพนียดก็แบบนี้แหละครับ เบิ่งค้อนนี่ครับอาจารย์ขาดสิได้บินมาคือนกเจ้าครับเฮ็ดอิหยังอยู่ดีๆก็บินมาจับเลย ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับเนาะ ที่รับชมคลิปเด้อมื้อนี้ก็หมานแต้มหนึ่งครับผม นะครับนก เชลยตัวนี้บินมาเหยียบเลยเนาะ จังเป็นเสียงได้
นะครับ
นกต่อเฮ็ดอยู่ดีๆบินมาเหยียบเลยครับ
นกป่าเขายังเอ๊ะ อืม
นี่ครับ
ตัวแม่
เดี๋ยวเอานกออกแล้วก็จะ
ตัวแม่ครับตัวแม่เขาเหลืองครับ
เอาขึ้นใส่ค้อนเก่าครับมื้อนี้ นะครับขอบคุณอาจารย์
จุดนี้ก็เลยเปลี่ยนที่เก่า
ทุกท่านเนาะที่รับชม รับฟัง คลิป เอ็ม สิบหก เนาะ มื้อนี้ก็ นี่แหละครับ ฝากคลิปนี้ไว้นำแน่เนาะ
ครับ
คลิปหน้าเราจั่งพ้อกันใหม่ครับ ปลดแล้วก็จะเอาขึ้นละบัดนี้
อืม
ช่วงนี้นกกำลังหาวครับผม นกหาวดีอยู่นกคึกครับ ได้ก็ได้ช่วงนี้แหละครับ
อืมเขาครับเด็ดตัวนี้
นกเขาเนาะ ช่วงเขาเหลืองๆนี่
ถือครับครับถือครับ
นี่ครับ ต้นโตนกก็ย่านแม่นกเมียอยู่ครับนกตัวนี้ เนาะเนี่ยผมปลดแล้วผมก็จะเอา เพนียดขึ้นไว้ค้อนเก่าครับ เป่า
มันแตกมันแตนเลย
ขนแตกครับผม ขนออกหลายครั้งนกตัวนี้ นี่แหละครับ
ถึง
คันสิหมานก็อาจสิได้บินมาคือนกเจ้าเพิ่นว่า ถ้าค้อนหน้านี้บ่หมานจั่งใดก็บ่ได้ครับผมสิเหยียบแล้วก็ยังหักออกเนาะ นี่แหละครับเพิ่นว่า อาจสิได้บินมาคือนกเจ้าคือคลิปนี้แหละเนาะ เอาครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ที่ติดตามรับชมคลิปครับผมก็จะเอา ขึ้นค้อนเก่าแล้วก็ ต่อเบิ่งอีกนะครับเนาะสวัสดี
เห็นไหมอีกครับเป็นก้อนเก่าเนี่ย